เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
ระดับของภาษาในการเขียนโปรแกรม ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นภาษาประดิษฐ์ เป็นภาษาที่มีจุดหมายเฉพาะภายในตัว และจำกัดมีรูปแบบเป็นทางการ ได้แก่ ภาษาเครื่อง ภาษาแอสเซมบลี ภาษาระดับสูง ภาษาเครื่อง หรือ Machine Language เป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจได้ยาก เพราะใช้เลขฐานสองแทนข้อมูล คือ ศูนย์ และ หนึ่ง แทนลักษณะของการปิด off และเปิด on และคำสั่งต่างๆทั้งหมดจะเป็นภาษาที่ขึ้นอยู่กับชนิดของเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือหน่วยประมวลผลที่ใช้ คือแต่ละเครื่องก็จะมีรูปแบบของคำสั่งเฉพาะของตนเอง ภาษา Assembly หรือ Assembly Language ภาษา Assembly ใช้เป็นรหัสคำสั้นๆ แทนคำสั่งภาษาเครื่อง ทำให้นักเขียนโปรแกรมสามารถเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าการเขียนโปรแกรมภาษา Assembly จะยังไม่สะดวกเท่ากับการเขียนโปรแกรมภาษาอื่นๆในสมัยนี้ แต่ถ้าเปรียบเทียบในสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปสู่ยุคของการเขียนโปรแกรมแบบใหม่ คือใช้สัญลักษณ์แทนเลข ศูนย์ และ หนึ่ง ของภาษาเครื่อง ตัวอย่างภาษาระดับสูง ได้แก่ ภาษา C ภาษา C plus plus ภาษา Java ภาษา Python ภาษา Fortran ภาษา Basic